บัดไปเปิดเบิ่งตัวใต้อะแม่นหนึ่งพ่อวออยู่เอ้า พ่อใหญ่ปองว่าแม่นละยายตัวนี้ล่ะ
อืม อืม <chuckles>
<laughs>
ประมาณตีห้ากว่า ๆ เนาะคุณแม่เนาะ
อืมอืมตีห้ากว่าๆนี่
ตีห้ากว่า ๆที่ออกไปยาม
อืมตีห้ากว่านี่ล่ะ
ตีห้ากว่าๆ
มันบ่ทันแจ้งคัก
ครับ
พอพุ่มพูน
อืม
ว่าสิ
แล้วตัว ตัวเลขนี่มันมาติดหนึ่ง ติดหนึ่ง ติดศูนย์ตลอด คือหยัง ติดหนึ่งอิหยังว่าติคุณแม่
อืม
อายุห้าสิบเอ็ดปี
แม่น
อายุห้าสิบเอ็ดปี
อืม
แล้วก็ไอ้ฝาโลงนั่นห้าศูนย์
ฟ้าหลวง
ฝาโลงนั่นห้าศูนย์
อืม
นี่ นี่ล่ะ อันสำคัญ แล้วมันมาติดศูนย์ติดห้าอยู่นี่ ติดหนึ่งอยู่
อืม
อยู่นี่ เลขมันสิมีหนึ่งมีห้ามีศูนย์นี่ล่ะผมว่า
ก็จังว่า พากันจุดธูปก็หนึ่งมาเบิดทุกคนแม่นบ่ล่ะ
ครับ หนึ่งมาเบิดซุคน
อืม
ตอนเราจุดธูปเมื่อคืน
บัดนี้เออกองของแม่หั่นก็เป็นศูนย์แม่นบ่บัด
ครับ เป็นเป็นศูนย์ผู้เดียววงกลมเข้าร่องคล้องเลย
ขี้ธูป อืม ขี้ธูปมีกองของแม่
เออ ของหมู่นี่สิฟูออกเป็นใยเป็นใย
เออ
แต่ว่าของแม่นี่สิเป็นไอ้
ศูนย์หม้องกล้อง
ศูนย์ม่องกล้องขึ้น
อืม
เลขธูป
จนว่าเบิดจั่งค่อยขูลง
ครับ จนว่าเบิดนี่
อืม
นี่ล่ะ อันนี้ก็สำคัญ
บัดไปเบิ่งใบเพิ่นแม่นศูนย์หนึ่งคือกันเบิด
อ๋อ ครับ
อืมหงายเท่านั้น
หงายเท่านั้น
อืม
นี่ล่ะมันแปลก คือมันแปลกนี่ ความแปลก นี่ล่ะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เรามองบ่เห็นเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
มองบ่เห็นนี่เราก็
อืม
ถือว่าเราก็บ่ได้ลบหลู่ แต่ว่าเรา เราก็อยาก เราก็ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก
อืม อือ
ที่ว่าตัวเลขมันสิแบบ จั่งใดมันสิพลิกออกมาได้เอ้า
ก็จั่งว่าหั้นล่ะ
มันอยู่ในกล่องหลายหลายใบ
เออ
สามสิบใบเอาเนาะสามสิบใบที่
อืม สามสิบใบ
ที่เขียนไปน่ะ สามสิบ สามสิบใบ
ง่วมเบิดแหม
ครับ ก็คือง่วมเบิด
อืมมีสองตัวหงายเพเว
โอ
ศูนย์หนึ่ง
้
<laughs> พ่อใหญ่ปองว่าเอาคือเป็นจั่งซั้นข้อยคืออันนั้นอยู่ว่า
โอ้ยเนาะ อืม
ว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้ บาดทีนี้ อั่น เพิ่นก็เลยเอากระดาษ
เออกำนี้เบิดแล้ว
บ่ นี่ล่ะครับ อยู่ อยู่บ้านครับ บาดทีนี้เพิ่นก็เลยเอากระดาษไปว่าซั่นเถาะ
เออเอากระดาษนี้เพราะว่าเห็นแล้วเด้
ครับ
เห็นจั่งซั้นก็เลยกำนี้เบิดเลย
ครับ โอ้
อืม
โอ้ ตอนนี้ก็คือกระดาษชุดนั้นที่เขียนไว้น่ะอยู่นำพ่อใหญ่สมปองว่าซั้นเถาะ
อืมพ่อใหญ่สมปองกำ
อ๋อ กำไปเลย
กำมา
บ่แต่ได้เลขแล้วกำ
เออกำ
ไปอาดลาดเลยท่ายายบ่ล่ะบัดทีนี้
กำมา
บ่แม่นสิลักย่างหนีจากเลยบ่
<laughs>
บ่
บ่ต้องอั่น
เออ
บ่ต้องถิ้มหลักฐานไว้เราว่าซั้น
อา
เออข้อยสิกำไปเลย
อ๋อ
อืม
มาคือว่าได้โชคแล้วไปอาดลาดเลย
<chuckles>
บ่ท่า
เออ
บ่ท่ายายเลยว่าซั้นเถาะ
<laughs>
โอ๊ย นี่นะครับ นี่ล่ะเพิ่นสิอักเอาผู้เดียวเด้อ คันผมมาผมก็ไปหาบ่พ้อนี่ล่ะ คันผมก็มานั่งอยู่นี่คลื่นสัญญาณก็บ่มี ผมสิไปหายาย เห็นปิดประตูเรือนแม่นบ่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะคันบ่เห็นผู้ใดนี่ก็สิจักสิไปทางใด
หาแต่ลงมา
สิไปถามผู้ใดซั้นเดะ
หาแต่ลงมา
ครับ
ใส่บาตรเทิงๆ
อ๋อ ไปใส่บาตรงาน งานศพเพิ่นคือกันว่าซั้นเถาะ
อืม เอองานศพเพิ่น
อ๋อ นะครับ
ใส่บาตรแล้วก็ฟ้าวลงมาป้อนข้าวพ่อใหญ่
เออ ก็ฟ้าวลงมา มาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ อาบน้ำให้อยู่นี่ล่ะว่าติครับ
อืม อืม
นี่แหละมันแปลก แต่ว่าที่ชัดเจนนี่ก็คือคิดว่าน่าสิเป็นหนึ่งศูนย์ว่าเถอะที่ที่
หนึ่งศูนย์
ที่กระดาษมันพลิกขึ้นมาเองนี่โอ
อืม หนึ่ง้ศูนย์
ครับ
คือเบิ่งในธูปเฮาจุดน่ะ
เออ เบิ่งในธูปพร้อมเทิงเพราะว่ามื้อเมื่อคืนเราจุดธูปมันก็วนหลองของเนาะ
อืม
ผู้ใดก็ก็คิดว่าน่าสิเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
อืม
แล้วมาอันนี้ก็ได้ตัวเดียวกันอีก
อืม
ได้เทิง
อยู่ในกระดาษเขียนไว้
ครับได้เทิงได้เทิงกระดาษได้เทิงธูปนี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งตัวเดียวกัน
อืม
แล้วก็จุดธูปตัวเลขนั่นก็คือได้
คือธูปแปะน้อยๆ
สี่สี่หนึ่ง
อืม
อืม
สี่หนึ่งอัน
แล้วก็อยู่ไอ้ที่ต้นไม้นั่นก็คือห้าสี่สาม
อืม
นี่ล่ะถือว่าแปลกครับ
พ่อใหญ่ปองว่า
ครับ
พ่อใหญ่ปองจะมาเบิ่งอยู่หม้องเพิ่นบักไว้
อืม
ข้อยบ่เห็นว่าซั่นพ่อใหญ่ปอง
อืม
บัดนี้แม่ไปเบิ่งก็คือเก่าหั่นล่ะ
คือเก่าตัวเก่า
อืมตัวเก่า
ห้าสี่หนึ่งคือเก่า
ห้าห้าสี่สาม
ห้าเออห้าสี่สามคือเก่าเออห้าสี่สามเออเนาะเออต้นไม้น่ะห้าสี่สามธูปสี่สี่หนึ่ง
<laughs> อืม อืม อืม
แล้วก็ให้ธูปที่เฮาจุดนั่นสิบสิบห้าชั้นฟ้าสิบหกชั้นดิน
อืม
เนาะธูปสิบหกดอกว่าแต่ที่เฮาจุดน่ะเป็นธูปน้อยที่เฮาจุดสิบหก
อืม
คนละสิบหกดอกน่ะก็คือได้ได้ได้เป็นตัวเลขน่ะเลขหนึ่งกับเลขศูนย์คือกัน
อืม
แล้วก็กระดาษก็เป็นเลขศูนย์คือกัน
อืมกระดาษก็เป็นเลขศูนย์
ก็ก็ก็ถือว่าแปลกธูปสิบหกดอกเป็นหยังต้องมีดอกหนึ่งม้วนเป็นเลขศูนย์นี่
อืมนั่นล่ะ
ม้วนเป็นเลขศูนย์ได้เห็นแล้วมีดอกหนึ่งเนี่ยสั้นแก่แดอยู่นำกันเบิดซุคน
เออ อืม
เอาจุดกับจุดคนละเที่ยพร้อม
อืม
นั่งเรียงกันน่ะธูปผู้ละสิบหกดอกกำไว้นี่อันมันแปลกนี่อีกตัวหนึ่งนี่ล่ะที่ผมว่า
นั่นล่ะ นี่ล่ะแตกตัวนี้ล่ะมันก็เป็น
คือธูปธูปสิบหกดอกเอาเฮากำนำกันนี่นั่งนำกันหลายๆก็เฮาจุดไปจุดมันจุดออกมานี่มันเป็นเลขตัวเดียวกันได้จังได
อืม
หมุนเป็นวงกลมก็เป็นวงกลมตัวตั้งก็ตั้งคือกัน
อืม
นี่
ตั้งก็ตั้งพ่อวอไว้ตัวเดียวกัน
ตั้งเพราะว่าคือกัน
เบิดก็เบิดมาพร้อมกัน
เออ
แม่เอา
นี่
ศูนย์ก็มั่งกล้องเอาก็ศูนย์ก็หดเข้าเรื่อยว่าแม่ก็
ครับ เออ นี่ล่ะ
เบิ่งแม่เที่ยวเบิ่งเด้เมื่อคืนนี่
ครับ ผมก็ส่องเบิ่งคือกัน เบิ่งผมก็
เออ แต่ว่าของพ่อใหญ่ปองขี้ธูปเราสิเหยียดเด้
โอ้ ครับ เออ นี่ล่ะเหยียบเป็นเลขหนึ่ง
อืมเออบ่หักเด้
ครับ
อืมเหยียดคิงนิ่งเป็นหนึ่งเลย
เป็นหนึ่งนี่ล่ะ
อืมของพ่อใหญ่ปอง
ของเพิ่น
อืมของแม่เพิ่นเป็นศูนย์แม่นบ่
เออ ของผมก็เป็นศูนย์คือกันของผม
อืม อืม
เป็นศูนย์แล้วก็เป็น ฟูฟูของผม โอ้ เนาะ นี่แหละก็พิจารณาเบิ่งเทิงอายุก็สำคัญเดะอายุห้าสิบเอ็ดปี
อืมอายุห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดปีแล้วก็เลขฝาโลงฝาโลงก็ห้าศูนย์
อืม
แต่ว่าเลขบักเขือนั่นมันหลายคนหลายเห็น
มัน มันหลายคนหลายเห็น
หลายคนหลายเห็นเราก็เบิ่งเอา
แต่แม่เบิ่งแล้วยังลืมแล้ว
ครับผมก็ลืมเพราะว่ามันมันหลายคนหลายเห็นเลขบักเขือต้องต้องมาเบิ่งแต่ว่าถ้าถ่ายรูปลงไว้อยู่ถ่ายรูปลงไว้อยู่ก็ต้องมาย้อนเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด
เออ อืม ย้อนเบิ่งในหั้น
ย้อนเบิ่งแล้วว่ามันสิมันสิเข้ากันบ่
อืมย้อนเบิ่งในภาพ
ย้อนเบิ่งในภาพก่อนว่ามันสิเข้ากันบ่คันมันเข้ากันเราก็จั่งเอามาประมวลเบิ่งแต่ว่าที่แน่ๆเลขที่มานำกันนี่หลายหลายที่เราไปเบิ่งนี่ก็คือมีห้ามีหนึ่งมีศูนย์
อืม
นี่ล่ะที่ที่ที่ว่ามานำกันนี่
อืม
นี่ห้าหนึ่งศูนย์นี่อาจสิเป็นได้
บ่แน่ดอก
บ่แน่
แต่ว่าศูนย์กับหนึ่งมาแท้
ครับซัว
ว่าแม่นคันซาเบิ่ง
อ๋อ คันพาเบิ่งนี่
เพราะว่าธูปเฮาก็
ครับ
เออแต่อยู่อันธูปน้อยอันยายหนูจุดที่แรกแม่นบ่
ครับ
มันก็มีหนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่
อ๋อ มีหนึ่งอยู่แล้ว
สี่โอ้หนึ่งสี่สี่แม่นบ่
อ๋อ หนึ่งสี่สี่
เออ
ครับ
แล้วก็มาจุดธูปก็มาเห็นศูนย์หนึ่งเอ้า
เออ
นี่ล่ะ
อ๋อ นี่ล่ะ
ธูปก็ตั้งพ่อวอเบิดทั้งนำกันสี่คนเนาะ
เออธูป
อืม
นี่ล่ะมันแปลก มันแปลกตรงนี้ล่ะ
อืม อ๋อยังว่าเหยียบใส่ไว้เด้อซั่นดอกไปเว้ามื้อเช้าเหยียบไว้เด้อคักๆเด้อ
อืม ครับ ให้ไว้ เอาคักคักเนาะ
อืมอย่าพลิกเด้อ
เอาคักคัก เอาให้
<laughs>
ผมก็สิไปจัดคือกันว่าซั่นเถาะ
อืม
จัดคือกัน คันได้คักคักนี่ก็สิต้องมี เอ่อ เสียงดังขึ้นมาล่ะว่าซั่นเถาะ
อืม
<chuckles> เออ ต้องมีสีมีแสงขึ้นมาล่ะ
มันดัง
คัน คันออกมานี่
อืม
เออ สิได้อิหยังล่ะ สิได้หมอลำรึสิได้หยังพู้นล่ะ มา มาม่วนกันอยู่นี่
อืม มันดังโลด
เออ ให้มันออกคักคัก
เหยียบไว้
มันแตกคักคักนี่
อืม
งวดนี้
เหยียบไว้คักๆโลดซั้นดอกก็บอกมื้อเช้า
เหยียบไว้คักคักนะ อืม แต่ว่าโดยเฉพาะหนึ่งศูนย์นี่ผมก็คิดว่าผมก็สิจัดหนักคือกัน
อืม
งวดนี้
แม่ก็มั่นใจหนึ่งศูนย์นี่แหละ
เออหนึ่งศูนย์นี่ล่ะ
อืม
คิดว่า
แต่สามตัวก็มั่นใจอยู่ธูป
ครับ
อืม
มั่นใจอยู่ธูป
หนึ่งสี่สี่นี่นะ <chuckles>
อ๋อหนึ่งสี่สี่นี่เนาะ
เออ
นี่ล่ะสิบสี่สี่สิบเอ็ดว่าซั่นเถาะ
สาม
สิบสี่สี่สิบเอ็ดนี่
อืม
แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สี่สี่นี่ล่ะ
อืม
มันก็สิบ่ไปไส มันสิอยู่นี่ล่ะ มันวนอยู่นี่ โอ้ย แปลกแปลก เรื่องแปลก เนาะ เรื่องแปลก
อืม
โอ้ หั้งเว้าหั้งขนลุก <chuckles> ขนาดยามกลางวันก็ยังขนลุกเนาะ
อืม
เขาเจ้าก็ผู้ผู้
ไป
ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นว่า อ้าว เพิ่นว่าหมู่เจ้า อั่น ได้เลขตัวใด เพิ่นก็ถามคอมเมนต์กันเข้ามาอยู่
อืม
เออ ได้ตัวใดผู้เพิ่นเบิ่งคลิป พากันได้ตัวใดเพิ่นว่า เพิ่น นี่เพิ่นก็อยากได้โชคนำเนาะ
อืม
เพราะว่าผู้ใดก็อยากได้โชคนำว่าซั้นเถาะ
เสี่ยงดวงเบิ่งตั่ว
ครับก็ลองเสี่ยงดวงเบิ่งใช้วิจารณญาณเอานะครับ
อืม เสี่ยงดวงเบิ่งตั่ว
อืม อันนี้คือแนวทางซื่อซื่อบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ
อืม
บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลหรือใต้ดินอิหยังก็ช่างบ่ได้สนับสนุนให้เล่น
อืม
นะครับ เอาแนวทางมาเว้าสู่กันฟัง เว้าว่าเราไปขออีหลีเนาะคุณแม่เนาะ
อืมเราก็ไปขออีหลีเนาะ
ไปขออีหลีนะครับ ก็ไปเห็นอีหลีซั้นดอก ก็เลยมานั่งเว้า
ขออีหลีก็ไปเห็นอีหลีนี่เนาะเห็นนั่น
ครับ ก็คือมานั่งเว้าสู่กันฟัง
อืม
นี่ล่ะ
แต่ว่ามันก็บ่เห็นนั่นนั่นแม่นบ่ล่ะเห็นเป็นตัวแต่อยู่ธูปกับต้นไม้แม่นบ่
ครับ อืม
อืมแต่ว่าเราจุดธูปนี่เราก็คิดว่าแม่น
อืม
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์โลด
นี่แหละ
อืม
ตัว มัน เพราะว่ามันขึ้นเบิดซุคน
เออ เพราะว่าไปเอากระดาษเขียนไปแม่นบ่
นี่ล่ะ ครับ
ซุมนั้นมันหวมได้จั่งใดตัวเลข
อืม นี่ล่ะมันง่วมได้จั่งใด
อืม มันหวมได้จั่ง
แล้วมันหงายขึ้นได้จั่งใดเนี่ย
อืม มันก็มีแต่ศูนย์กับหนึ่งแท้แว้อยู่ซุมนั้นคือหวมหมด <laughs> นี่ล่ะแปลกตัวนี้ล่ะ
เออ นี่ แปลกตัวนี้แหละ
อืม มันมาเข้ากันกับธูปเราแม่นบ่
อ๋อ มาเข้ากันกับธูปอีก
อืม เราจุดธูปเข้ากันมับเลย
นี่ อืม เพราะว่ากระดาษที่เราได้วางไว้แล้ว เราก็พากันออกมาพร้อมกัน พร้อม
อืม ออกมาพร้อมกัน
ออกมาพร้อมกัน ยามมื้อเช้าคุณยายจั่งเข้าไป
อืม
ดึกดึกเออ
เออ
แยงไฟไปพร้อม
เอาไปยังกองดีๆอยู่คือเก่า
นั่นยังกล้องดีดีอยู่คือเก่า อยู่หม้องเก่าหั้นล่ะแต่ว่าหั้นตัวเลขหั้นหงายขึ้นให้คนเห็น
อาอยู่หม้องเก่า อืม บ่ปลิวบ่พลิกไปไส
อืม ครับ
หงายแท่แร่อยู่นั่นล่ะเท่านั้นล่ะ
โอ้ ครับ
หงายเห็นตัวเลข
หงายเห็นตัวเลข
อืม
นี่ล่ะ
ซุมนั้นก็ง่วมอยู่เบิด
ครับ
จนได้เว้ากับพ่อใหญ่ป้อง พ่อใหญ่ป้องเจ้าง่วมไว้บ่
ครับ
บ่แหล้วข้อยก็จับวางไว้คือเก่าหั้นล่ะ <laughs>
นี่ล่ะ อืม โอ้ นะ เพิ่นก็เอาหลักเอาหลักฐานไปพร้อม
อืม
ย้านแต่คนได้โชคนำพ่อใหญ่สมปอง
กำไว้พร้อมหั้นล่ะ
เออกำไปพร้อมเลย
<laughs>
บ่ให้บ่ให้แต่เห็นตัวเลขก็กำ
เห็นแล้วกำ
เปิดอาดลาดเลย
เออ กำไป ถิ้มหลักฐานเราว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
โอ้ ครับ เออ
<laughs> กำไปเบิดเลย
กำไปเบิดเลยนี่ล่ะ ผมสิได้ขึ้นไปสัมภาษณ์คุณพ่อสมปองอีก
อืม
เพื่อ
ไป
เพิ่นสิว่าจั่งใด
อืม
เพิ่นสิเห็นอิหยังนะครับ
เออ ไปถามเพิ่นเบิ่งแต่ว่าอยู่ต้นไม้เพิ่นบ่เห็น
ไปถามเพิ่นเบิ่ง ถ้าต้นไม้บ่เห็นก็เข้าใจ
บ่
เพราะเพิ่นสายตาบ่ดี
อืม เออ สายตาเลาบ่เห็น
เออ สายตาเลาบ่ดี เพิ่นเพิ่น
เจ้าเบิ่งโลดข้อยบ่เห็นดอกเพิ่นก็ว่าคือเก่าหั้นล่ะมื้อเช้า
ครับ ครับ นี่ล่ะก็คือที่เห็นนี่ก็คือ สี่สี่หนึ่ง แล้วก็ห้าสี่สาม
อืม
หนึ่งศูนย์
อืม
นี่ล่ะ แล้วก็อายุห้าสิบฝา โอ้ อายุห้าสิบเอ็ด ฝาโลงห้าศูนย์
อืม
นี่ล่ะ
หนึ่งกับศูนย์อันเดียวกันบ่
หนึ่งกับศูนย์ก็ตัวเดียวกัน
เออตัวเดียวกัน
นี่ล่ะก็พิจารณาเบิ่งนะครับ